แล้วก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมแบงค์จาก Projector หนึ่งศูนย์แปด ที่จะคอยนำเอาโปรเจคเตอร์มารีวิวให้กับทุกท่านให้ได้รับชมกันนะครับ ในวันนี้เราจะนำเอาเจ้าโปรเจคเตอร์ ViewSonic แอล เอส เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เอช ดี มารีวิวให้กับทุกท่านให้ได้รับชมกันนะครับ จะเป็นยังไงมารับชมไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ViewSonic แอล เอส เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เอช ดี โปรเจคเตอร์ที่มาพร้อมกับเลนส์ Short Throw สำหรับฉายภาพในระยะใกล้ สามารถวางเครื่องห่างจากจอภาพได้สูงสุด สามจุดสองเก้า เมตร ซึ่งจะให้ภาพขนาดใหญ่ได้สูงสุดถึง สามร้อย นิ้ว ตัวเครื่องนั้นไม่สามารถซูมเลนส์ได้นะครับ แต่จะปรับโฟกัสได้เพียงอย่างเดียว ใช้แหล่งกำเนิดแสงแบบ Laser ที่ให้ภาพสว่างคงที่ตลอดอายุการใช้งาน และความร้อนสะสมน้อย ทำให้สามารถใช้งานหลอดภาพได้สูงสุดถึง สามหมื่น ชั่วโมง ในโหมดประหยัดพลังงาน ตัวเครื่องฉายภาพได้ความสว่าง สี่พันสองร้อย ANSI Lumens มาพร้อมความละเอียด Full HD สามารถแสดงคอนเทนต์ทั้งวิดีโอและงานนำเสนอต่างๆ ได้อย่างชัดเจนในทุกสภาพแสง ตัวเครื่องนั้นสามารถเปิดใช้งานได้ตลอดทั้งวัน และยังฉายภาพได้ทุกทิศทางไม่ว่าจะเป็นการฉายขึ้นเพดาน หรือจะฉายลงพื้นและเข้ากำแพง ทำให้สามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ เรามาดูที่ด้านหลังของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ ตัวเครื่อง ViewSonic แอล เอส เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เอช ดี ก็จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มาให้ สอง พอร์ต รองรับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ นะครับ แล้วก็จะมีพอร์ต Audio Out สำหรับเชื่อมต่อกับลำโพงแยก Audio Out จะเป็นแบบ Mini Jack สามจุดห้า มิลลิเมตร นอกจากนั้นก็ยังมี ยู เอส บี Type A สำหรับเป็นไฟเลี้ยงให้กับอุปกรณ์สตรีมมิ่งอีกด้วย ถ้าต้องการที่จะตั้งค่าโปรเจคเตอร์นะครับ ก็ให้เรากดปุ่มเมนูที่ตัวเครื่องหรือรีโมทได้เลยนะครับ ก็จะมีเมนูขึ้นมา เราก็จะสามารถตั้งค่าเกี่ยวกับหน้าจอ โดยการกดเข้าไปที่การตั้งค่าภาพ แล้วเลือกที่โหมดการแสดงภาพนะครับ ก็จะมีให้เลือกอยู่ ห้า แบบ ถ้าต้องการให้ภาพดูสว่างมากขึ้นนะครับ ก็ให้เลือกโหมดการนำเสนอ หรือโหมดความสว่าง ส่วนถ้าต้องการมองเห็นรายละเอียดของภาพมากขึ้น หรือค่าสีที่เน้นความสมดุลนะครับ ก็เลือกใช้เป็นโหมดภาพยนตร์ ในส่วนของโหมดเกมนะครับ ก็จะให้สีสันของวัตถุที่มีความสีสวยสดใสเหมาะกับการเล่นเกมนะครับผม มาดูกันต่อที่เมนูสัดส่วนภาพนะครับ ในตัวเครื่องก็จะรองรับทั้งอัตราส่วน สี่ต่อสาม สิบหกต่อเก้า รวมถึง Letterbox หรือ สองจุดสามห้า ต่อหนึ่ง ด้วยนะครับ ในกรณีนี้ถ้าเราไม่ต้องการปรับอัตราส่วนภาพเองนะครับ ก็สามารถเลือกแบบอัตราส่วนอัตโนมัติได้ ตัวภาพก็จะแสดงอัตราส่วนภาพตามซอสนะครับผม ในส่วนของการแก้ไขภาพบิดเบี้ยวนะครับ หรือที่เรียกว่า Keystone ก็จะมีให้เลือกปรับทั้งในแนวตั้ง แนวนอน รวมไปถึงการแก้ไขมุมของภาพ เรามาดูวิธีการปรับไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ในกรณีที่เราต้องการยึดเครื่องบนเพดาน ให้เรามาตั้งค่าภาพกลับหัวก่อนนะครับ โดยที่เราเข้าไปที่เมนูตั้งค่า และเลือกที่การฉายภาพ ซึ่งก็จะมีให้เลือกการปรับฉายภาพ สี่ แบบ คือฉายจากด้านหน้าหรือด้านหลัง ฉายภาพแบบปกติหรือกลับหัว หลังจากที่ปรับภาพเรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการยึดเครื่องขึ้นบนเพดานได้เลยนะครับ ในตอนนี้ผมขอเชิญทุกท่านมารับชมภาพตัวอย่างจากเจ้าตัวโปรเจคเตอร์ ViewSonic LS เจ็ดหนึ่งหนึ่ง HD ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการรีวิว ViewSonic LS เจ็ดหนึ่งหนึ่ง HD แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ
รบกวนทุกท่านช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Projector หนึ่งศูนย์แปด กันด้วยนะครับ